มีกุ้งพร้อมด้วยค่ะมันใส่กุ้งนะคะ ยามเที่ยงๆเนาะค่ะเนาะผักจะได้กินข้าวยามเที่ยงๆค่ะ ใส่อันนี้ไปพร้อมกับอันนี้ของกลับนะคะเนาะ เขาอันนี้อย่างน้องมิวเนี่ย ฮะ
หัวปลีทอด
หัวปีทอดเหรอ ไม่ใช่มันเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีอันนี้พร้อมค่ะ ใส่ลงไปตัวแบบนี้แซ่บเด้อค่ะแบบนี้ ของแซ่บเนาะค่ะเนาะ ของแซ่บเฮาค่ะนี่ ไกล อ้อมคางอ้อมเอวเด้อ มาเด้อค่ะ มาย่าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆเนาะ กินส้มตำแล้วค่ะ ไปไทยก็ไปบ่ได้ค่ะ โรคภัยเยอะ มาค่ะยาวๆบัดนี้ สวัสดีค่ะ เจอกับอลีอีกแล้วเนาะค่ะวันนี้เนาะ วันนี้อลีก็จะพามากินเมนูนี่แหละค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ คือส้มตำเนาะค่ะเนาะ กินซุมื้อซุเว็นก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็เอ่อโรคระบาดเนาะค่ะเนาะอลีก็บ่อยากไปตลาดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าย้านค่ะ ย้านคือกัน เพราะว่า เอ่อไปโรงพยาบาลเมื่อวานนี้หมอเขาก็เตือนอยู่บอกว่า เอ่อจะออกไปไสมาไสจั่งซี้ก็ เอ่อดูแลตัวเองด้วยนะบอกเงี้ยเพิ่นบอกจั่งซี้นะคะคุณหมอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปิดจมูกเอ่อปิดเอ่อแมสแน่อะไรจั่งซี้ล้างมือบ่อยๆแน่จั่งซี้นะ อลีก็ไปเมื่อวานนี้โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ ไปชั้นไปชั้นหนึ่งออกจากชั้นหนึ่งก็ต้องมาบีบเจลล้างอีกนะคะชั้นสองก็บีบเจลล้างอีกแบบโอ้โหแบบมันยากค่ะลำบากค่ะ เห็นแบบว่าคนในโรงพยาบาลจั่งซี้ก็โอ้โหแบบวุ่นวายมากค่ะเนาะกับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำงานก็แบบว่าเหนื่อยเนาะค่ะเนาะแบบต้องแบบมาสแกนมาเขาเรียกอะไรนะเนาะสแกนใช่ไหมสแกนหน้าผากมันมีว่าตรวจความ
วัดไข้
วัดไข้เนาะค่ะเนาะแบบแบบขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนแบบอลีเห็นแล้วแบบโอ้ ถ้าระบาดเนาะค่ะเนาะถ้าระบาดหนักกว่านี้นี่แบบโอ้ ประเทศไทยสิรอดบ่เนาะ <laughs> ขนาดนี้ก็ยังวุ่นวายเลยค่ะเนาะ มาค่ะอันนี้บ่เว้าเรื่องโลกแล้วนะคะบัดนี้ <laughs> มาเว้าเรื่องกินเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้อลีเสนอไอ้เมนูตำ ตำหมักหุ่งใส่ กุ้งสุกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีไอ้ทอดไก่พร้อมค่ะบ่ได้ทอดไก่แล้วก็ทอดไอ้ อ่าหัวปีเนาะค่ะนี่ค่ะหัวปี กินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บเด้อค่ะผักกับเพิ่นก็สิมีเนี่ยค่ะผักเกษตรผักเกษตรอ่อนแล้วก็ต้นหอม อ่า ไอรีถามคุณหมอเนาะค่ะ ถามคุณหมอเพิ่นว่าหอมแดงนี่คือช่วยในเรื่องหวัดได้บ่ เขาบอกว่าในระดับ ในระดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพยายามกินหอมแดงเยอะๆนะคะเด้อ เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดเนาะค่ะ หอมแดง หอมสดเนี่ยต้นหอมค่ะ ต้น ต้นหอมหรือว่า หอม หอมหัวแดงค่ะ พยายามกินนะคะเนาะ มาค่ะ อลีผู้เว้าหลายแล้วค่ะ เข้ามาเบิ่งช่องอลีก็อย่าลืมกดถูกใจเนาะค่ะ ช่องอลีคนภูพานเนาะค่ะ กดติดตามเป็นจังสีแดงๆนะคะเนาะ อยู่ฝั่งทางขวามือเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราเปิดไปหน้าแรกเนาะค่ะนะ หน้าช่องอลีเนาะค่ะเนาะ แล้วกด อ่า ติดตามปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นมาสามอัน คือเป็นรูปกระดิ่งอยู่ข้างบนเนาะค่ะ เราก็กดรูปกระดิ่งอีกข้างหนึ่ง มันก็จะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อลีกะขอขอบคุณนะคะ ที่เขาคน อ่า เอ้ย บ่แม่นคนเด้อ พี่น้องที่เขามาเบิ่งอลีเนาะค่ะเนาะ <laughs> อลีก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้อลีมาตลอดเนาะค่ะ ที่แบบว่าให้อลีมีแฮงเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ บ่เว้าหลายแล้ว ยาวค่ะวันนี้
โทรศัพท์เครื่องน้อยอยู่ไหน เออนี่
มาค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวยามสิเที่ยงบ่ายค่ะ ค่ะ มิวกินข้าว ข้าวเหนียวไปไหนคะไม่เห็นละ ขออนุญาตใช้มือนะคะเนาะ เขาไม่กินเขากินเขาเนี่ย
ข้าวเหนียวนี่ซื้อกี่บาทเนี่ย
สิบบาท
ถุงละสิบบาท
เอาสิบบาท
ถุงละห้าบาท ถุงละห้าบาท
นะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ กินเลยค่ะ ผักกระเฉดก็มีค่ะ ค่ะก็ได้ค่ะกินกับตำบักหุ่ง กินจากก้านนะ ช่วยเลยนะ น้องนิวใส่หัวเลยค่ะเอามาเรื่องผักนี่
ไม่กินดิบ มันคิว
กินกินปริมาณน้อยได้ ผักดิบมากินปริมาณน้อยกินเยอะ ผักนี่ไม่เป็นไรกินไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นผักดิบอื่นๆอ่ะมันมีก๊าซอะไรของในตัวเยอะ ใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ ใช้น้ำมะขามหลายเกินอ่ะ
เปรี้ยว
อืม ก็จะออกเปรี้ยวๆอ่ะ ยานั้นเป็นไหนกินหลังอาหารเลยเนาะวิตามินอ่ะ
อืม ก่อนนอนนั่นใช่ไหม
ก่อนนอนอีกแบบยาเป็นหนึ่ง แต่เป็นยาบำรุงสมอง ฮ้อนค่ะ ก็แต่ก็แต่นะ ผักกระเฉดก็มี กุ้งอ่ะ กินผักกระเฉดก็แซ่บเลยนะคะเนาะตำบักหุ่งเนาะ เมื่อคืนนี้ฮ้อนพอแล้วค่ะนอน <laughs> เงือแตนเงือแตนอยู่ค่ะเมื่อคืนเนี้ย นอนมาสินอนหลับบ่วะ ดึกยาขึ้นไปละดึกยาเข้าไปเนาะค่ะเนาะ จักหลับตอนดึกบ่รู้ ผ้ากระดาษทิชชู่เป็นไร
หมดแล้ว
พี่โมกับชะลุชะลุอยู่ค่ะเนาะ
อืม
มีห้อนยอดคือกันค่ะเนี่ย ยอดผักเกษตรค่ะ เห็นมันเนาะค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ กุ้ง อืม มันกินกุ้งกุ้งจริง หอมแดงนะ มะเขือเทศอ่อนมาเนี่ย อืม กุ้งเหรอ
มียุงอะ
ล้างไหม ไปล้างล้างเอาอะไรแบบล้างแป๊บล้างไหม บางคนก็สิเกิดข้อสงสัยเนาะค่ะว่า อาลีกินหอมแดงเนี่ย มันบ่เหม็นปากบ่อะไรประมาณนี้เนาะมันจะเกิดข้อข้อสงสัยในความคิดเฮาเนาะค่ะเนาะ เม่นลงข้างล่างเลยค่ะ อาลีมีคำตอบให้ว่าอาลีใส่อีหยังแบบว่าคือปากบ่เหม็นหอมเนาะค่ะเนาะมีวิธีค่ะ การันตีได้ค่ะกับจากน้องมิวก็ได้ <laughs> บ่เหม็นค่ะบ่เหม็น ใช้ยาสีฟันอีหยังน้อเนี่ย ราคาถูกค่ะบ่แพงดอก ถ้าพี่น้องสนใจจริงๆอะ มันมีแล้วนะ หลอดเล็กด้วยใช่ปะ
อืม
หลอดบ่แพงค่ะยาสีฟัน หลอดเล็กก็มีหลอดใหญ่ก็มี ใช้ได้เป็นสองเดือนสามเดือนอะ รีไส้ยาสีฟันตัวนี้ มาเป็นกี่ปีแล้วคะโอ้หลายปีห้าปีได้อย่างนี้ ห้าปีหกปีได้แล้วค่ะยาสีฟันเนี่ยอลีไส้อะ ใส่แต่ตอนจีบน้องมิวแรกๆค่ะ สิเกลี้ยงเอารอดแล้วค่ะกินผู้เดียวอะ เอาไม่เก็บมาที่มีแต่หมาแก่ละ
อืม
ปลากระเสียมีแต่หมาแก่นะ หมาอ่อนไม่เห็นนะ มีประโยชน์ด้วยค่ะผักเกษตร มันบ่มีประโยชน์ด้วยค่ะ
อืม อะไร อะไร
สิอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ ถึงเผ็ดพร้อมค่ะ ตำหมักพริกไอแห้งค่ะ ผสมกับหมักพริกไอ หมักพริกดิบหมักพริกอ่อนนะคะเนาะ อือฮึ เนื้อต้นในค่ะ หอมแดงค่ะ กินได้หลายเลยค่ะหอมแดงเนี่ย กินประมาณสักวันหนึ่งก็กินประมาณสัก สี่หัวก็พอแล้วค่ะสามสี่หัว ค่ะอันนี้ก็ อิ่มแล้วค่ะเนี่ย ลาพี่น้องแล้วค่ะ ไอรีขอขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามาเบิ่งเอ่อ คลิปไอรีเนาะค่ะเนาะเมนูนี้เนาะค่ะเนาะเอ่อ ตำ โอ้ยเผ็ด ตำมะคุ่งเนาะค่ะเนาะตำมะคุ่งใส่กุ้งสุกเนาะค่ะเนาะ ไข่เพิ่นก็สลายอยู่ค่ะอยู่ข้างหลัง กินกับปีกไก่เนาะค่ะเนาะ ไอรีก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดถูกใจเนาะค่ะเนาะช่องรีคนภูพานสวัสดีค่ะนะคะ